สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมารวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ป้าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยแอดมินหนูหน่อยคือจังปังแท้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยแตกทั้ง4รอบเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังเด้อท่านผู้ชม หนูหน่อยย่านหลุด ท่านผู้ชมทานรอบกาชาดมามื้อนี้หนูหน่อยว่าหยุดก่อนดีบ่ ฮานอยมัดรวมไหมท่านผู้ชม หยุดก่อนดีบ่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าจังใด เมื่อวานนี้ สุดซอยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แตกสุดซอย เลขสูตรลาวพัฒนากับเขาด้วยค่ะเด้อเมื่อวานนี้ แต่ว่าตารางนี้บอไปลาวเลยเนาะค่ะเนาะเขาฮานอย กาชาดพิเศษปกติและ VIP รอบ ปกติเด่งบนล่างท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เด่น9กับ0มาตามนัดเด้อท่านผู้ชมเด่น9กับ0มาตามนัดเอาท่านผู้ชมคลิปนี้หนูหน่อยสิมีข่าวดีมาแจ้งมาบอกนำเด้อค่ะเด้อเกี่ยวกับรัฐบาลไทยท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิงฮานอยก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เลขเด่นกอดข้อกันมาจังได้กับพอพาท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูหน่อยเจาะแตก3คู่ มาตามนัดเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ท่านได้ถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ป้าดเมื่อวานนี้ฮานอย สุดยอดสุดปังท่านผู้ชมมื้อนี้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ย้ำเลยท่านผู้ชม เน้นย้ำเลย รอบกาชาดลงได้ ถ้ากาชาดมาแล้วหยุดเด้อค่ะเด้อ หนูหน่อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องหยุดท่านผู้ชมมื้อนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วเด้อท่านผู้ชม ถ้าเข้าแบบนั้นมื้อนี้ทางเลข แอดมินหนูหน่อยอยากสิหลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาคักเขาแน่ กาชาด07ท่านผู้ชมกาชาด07ตกกับ พิเศษ97โตตรงท่านผู้ชม มาตามนัด ปกติ798เน้นเจาะมาตามนัด สองคู่วัดใจ แตก02ตัวกลับท่านผู้ชม0มาตามนัดเก่ากับมาตามนัด VIP 3223ตัวกลับ1 2 3 4 5หาคู่หาหางคุณได้ท่านผู้ชม รอบปกติเด้งบนล่าง3ตัวแตก แม่ FC ได้บ่เนาะสามตัวแตก สามตัวแตกอีกแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม ขอหัวใจคนละ1ดวงนะคะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์สแกน QR code แล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอาท่านผู้ชมบัดที่นี่หนูหน่อยมีข่าวดีมาแจ้งก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขท่านผู้ชมขอเวลาจัก8นาทีเด้อค่ะเด้อหรือว่าจะเลยไปจักน้อยเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ หนูหน่อยโทรไปหาแม่ก็เลยได้ข่าวดี แม่บอกว่าหลานเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานของแม่แต่ว่าเพิ่นก็มีศักดิ์เป็นอ้ายของหนูหน่อย นามสกุลเดียวกันท่านผู้ชมแม่บอกสู่ฟังว่าเพิ่นฝันแม่น เพิ่นฝันแม่นท่านผู้ชมบัดที่นี่ มื้อเช้านี่ก่อนหน้านี้จักหน่อยนี่ล่ะท่านผู้ชมหนูหน่อยก่อนสิมาอัดคลิปหนูหน่อยก็เลยโทรไปหาเพิ่นเพิ่นมีศักดิ์เป็นอ้ายเด้อค่ะเด้อเป็นอ้ายแอดมินหนูหน่อย หนูหน่อยเลยโทรไปถามเพิ่นว่าได้ยินข่าวว่าฝันแม่นได้เลข คือบ่โทรมาบอกแหน่หนูหน่อยโทรไปหาเพิ่นจักแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่รู้ จักสิไปบอกไผเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่รู้จักสิไปบอกไผเพิ่นไปบอกแต่หมู่เพิ่นท่านผู้ชมอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่นไปบอกแต่กับหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นกันถูกท่านผู้ชมถูกดีถูกนำเพิ่นตลอดแต่ว่าเลขความฝันนี่ของเพิ่นบ่ได้ฝันทุกงวดมันสิเว้นงวดอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหน่อยสิเว้าสู่ฟัง งวดแรกที่เพิ่นฝันได้ งวดแรกที่เพิ่นฝันได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตารางท่านผู้ชม งวดแรกที่เพิ่นฝันได้ งวดที่ออก62ท่านผู้ชม งวดที่ออก62งวดใด วันที่16ตุลาคม67พุ่นเด้อท่านผู้ชมเพิ่นเริ่มได้เลข เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าเพิ่นฝันได้ตัวเลขนะ เริ่มตั้งแต่16ตุลาคมท่านผู้ชม เพิ่นได้62เพิ่นได้มาแบบใด62ผีมาบอก เพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมผีมาบอกผีอยู่หน้า เพิ่นหาเช้ากินค่ำเด้อท่านผู้ชม เพิ่นหาเช้ากินค่ำ ไปเผาถ่านอยู่หน้า ผีก็เลยมาบอก บอกแล้วไปเลยบ่เว้าหลายความท่านผู้ชม เพิ่นว่าจังซี่ล่ะหนูน้อยไปถามเหตุการณ์เพิ่นมาว่าเวลาผีมาบอก เขาว่าจังใดแน่หนูน้อยก็ถามกระสอบไปหมดนั่นล่ะท่านผู้ชม เขาก็บ่ได้เว้าหลายความดิเขามา เขาก็บอกว่า62เขาก็ว่าจังซี่เขาไปเลยว่าซั่นงวดนั้นก็ออก62ท่านผู้ชม16ตุลาต่อมา1พฤศจิกาบ่ฝัน16พฤศจิกากับบ่ฝันท่านผู้ชม1ธันวา67ฝัน อันนี้ฝันเกี่ยวกับรถเด้อท่านผู้ชม อันนี้ฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นเลขออก843ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นไปซื้อ643เพิ่นบ่ตัด เพิ่นบ่ถูกท่านผู้ชมเลขที่เพิ่นบอกมาทุกงวดนี่หมู่เพิ่นถูกนำทุกงวดเด้อท่านผู้ชมเป็นรัฐบาลไทย แต่ว่าเจ้าของเลขบ่ถูกเด้ท่านผู้ชม บางงวดบ่มีเงินซื้อหาเช้ากินค่ำเนาะท่านผู้ชม บางงวดเพิ่นบ่มีเงินซื้องวดใดที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็บ่ถูกงวด843เพิ่นซื้อ643เพิ่นบ่ตัด มันสิเป็นจังซี่เด้อท่านผู้ชม มันเป็นจังซี่ งวด16ธันวาบ่ฝันท่านผู้ชม2มกราบ่ฝัน17มกรา งวดนี้ฝันผีมาบอก97ท่านผู้ชม ผีมาบอก97เลขออก79เด้อท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้ฝันทุกงวดเด้อค่ะเด้อก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็ยังเพราะว่าเฮาสิได้นำอยู่เนาะท่านผู้ชมมาที่นี่งวดวันที่1กุมภาพันธ์68ท่านผู้ชม รอบแรก ผีมาบอกผีมาบ่เว้าหลายความดิเพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม บอกแล้วก็ไปผีอยู่เตาถ่านผีอยู่หน้านั่นล่ะท่านผู้ชมผีอยู่เตาถ่าน งวดที่มันออก700ท่านผู้ชมผีมาบอกรอบแรกผีมาบอก790ผีมาบอก790เป็นผีผู้ชายมาที่นี่เลาะๆเลขออกเพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม มาบอกเป็นรอบที่สองคือว่า51เด้อท่านผู้ชม51เลขออก51ตรงๆข้างล่าง1กุมภาพันธ์เพิ่นบ่ได้ซื้อท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็ไปบอกแต่หมู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกไผเด้ท่านผู้ชมเพิ่นบอกแต่หมู่เพิ่นหมู่เพิ่นถูกก็ให้ใช้นำอยู่เทื่อละ200-300เพราะว่า เจ้าของเลขนี่บ่มีเงินซื้อเด้อท่านผู้ชมเพิ่นบ่มีเงินซื้อ บัดที่นี่งวดมื้อวานล่าสุดเนาะท่านผู้ชม16 กุมภาพันธ์ล่าสุดงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม งวดนี้ ผีมาบอก ผีตนเก่า หนูน้อยก็เลยถามว่าเพิ่นมาบอกแบบใดบ่แม่นตอนแรกเพิ่นว่า เพิ่นไปเบิ่งเตาถ่าน เพิ่นไปฟันเตาถ่านเพิ่นศูนย์อีหยังบ่ท่านผู้ชม เพิ่นศูนย์อีหยังบ่ท่านผู้ชมเพิ่นไปฟันเตาถ่านเพิ่น อันนี้ความจริงเพิ่นไปฟันเตาถ่านเพิ่น บัดที่นี่เพิ่นบัดมานอนฝันเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นกลับมานอนฝันผีตัวนั้นบัดนำเข้ามา ในความฝันเพิ่นน่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าอย่าไปฟันเตาถ่าน เพิ่นว่าไปฟันมันเฮ็ดหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะท่านผู้ชมในความฝันน่ะ เพิ่นเลยว่าเอาไปซื้อ60เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขบัดที่นี่ งวดล่าสุด เพิ่นไปซื้อท่านผู้ชมเพิ่นเลยไปซื้อ ปกติเพิ่นบ่ซื้อ เลขมันออก บัดงวด ที่มันออก50ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมผีมาบอก60เลขมันบัดออก50เพิ่นบ่ถึกจ่อยท่านผู้ชมหนูน้อยเลยว่าเอาจังซี่ มาบอกหนูน้อยหนูน้อยสิเอามาแบ่งปันพ่อแม่ FC เจ้าก็บ่ต้องซื้อหนูน้อยบอกกับเพิ่นจังซี่นะท่านผู้ชมคันเจ้าซื้อมันสิบ่ออก เพิ่นเลยว่ากะ ลดแต้มเพิ่มแต้มเด้อเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นซื้องวดใดมันบ่ออกจักเที่ยท่านผู้ชมเพิ่นบ่เคยถือเลขเพิ่นจักเที่ย อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเพิ่นซื้อแล้วมันบ่ออกมันเป็นอีหยังบ่ท่านผู้ชมก็บ่รู้คือกันพอเพิ่นไปบอกคนอื่นแล้วมันออกตรงๆเลยท่านผู้ชม มันออกตรงเป๊ะๆเลยท่านผู้ชมประมาณนั้น บัดที่นี่ความโชคดีเมื่อเช้าหนูน้อยโทรไป หนูน้อยก็เลยว่าหนูน้อยก็อยากได้แนวทาง งวดนี้ เป็นจังใด พอดีเมื่อคืนเพิ่นฝันท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูน้อยลงคลิปให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ได้ตัวเลขมาแล้วท่านผู้ชมอันนี้เป็นโค้งแรกเนาะค่ะเนาะหนูน้อยถามเพิ่นว่า งวดหนึ่งเพิ่นมาบอกจักรอบ เพิ่นมาบอกรอบเดียวแต่ว่างวด ที่ออก700นั่นเพิ่นมาบอก2รอบรอบแรกเขามาบอก790รอบล่าสุดสุดท้ายเพิ่นฝัน2เที่ยเขามาบอก51มันก็ออก51ท่านผู้ชมบ่เกิน2รอบผีมาบอก บัดที่นี่มื้อเช้าหนูน้อยได้แนวทางตัวเลขมาแล้วท่านผู้ชม ตัวเดียวเขามาบอก เขาก็ไปผีตนเก่าหนูน้อยว่าเป็นปู่บ่ เพิ่นว่าบ่แม่น เพราะว่าปู่ทวดหนูน้อยเพิ่นตายไป 20-30 ปีแล้วเด้ท่านผู้ชมบ่แม่นเพิ่นไปอยู่หน้าบ่เพิ่นว่าบ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นปู่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ บ่คือปู่เพิ่นเขาหันหลังใส่ แนมทางหลังแล้วบ่แม่นปู่เพิ่นว่าจั่งซี้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคลิปหน้าหนูน้อยสิลงให้เด้อค่ะเด้อเป็นคลิปรัฐบาลไทยแยกคลิปเลยท่านผู้ชมอันนี้หนูน้อยนำมาบอกพ่อแม่พี่น้อง FC คาเทียมักนำเนาะค่ะเนาะคาเทียมักนำยันพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มาเบิงแนวทางเลขฮานอยแล้วย่านบ่เห็นคลิปท่านผู้ชมย่านบ่เห็นคลิป เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง FC ย่านบ่ได้ตัวเลขนำหมู่เลขมันบ่หลายแม้ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลย อยากจะให้ได้ทุกคนถ้ามันออกอีหลีเนาะท่านผู้ชมแบ่งปันกัน อยากจะให้ได้ทุกคนเด้อค่ะเด้อเอาบัดที่นี้มาเข้ารายการฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สิยาวเนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันท่านผู้ชม ถ้าบ่เว้าก็บ่ได้ฟังถ้าบ่อธิบายก็บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมนะคะประจำงวดวันที่18 18/2/68 นะคะ นอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะเด่น901 234มื้อนี้เด่นเก้ากับ0คือเก่าเด้อท่านผู้ชม เด่น9กับ0วิ่งรูด0ตัวเดิม หนูน้อยฟันเจาะวิ่งรูด0ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า มันได้เด่นตัวเก่าหนูน้อยถึงบอกพ่อแม่พี่น้องว่า มื้อนี้ถ้าหยุดได้ก็หยุดเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาดลงได้อยู่ท่านผู้ชมรอบกาชาดอาจจะมา แต่ว่าพิเศษปกติ VIP หนูน้อยว่า หยุดไว้ก่อนเด้อท่านผู้ชม หยุดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อนก็ดีท่านผู้ชมหนูน้อยยันพ่อแม่ หยุดไว้ก่อนก็ดีท่านผู้ชมหนูน้อยยันพ่อแม่พี่น้องเสียเงินนะเมื่อวานนี้มันเข้าคักโพดมื้อนี้มันสิเอา คืนเด้ท่านผู้ชม ฮานอย จับคู่นะคะมี90 91 92 93 94 01 02 03 04 23 24เดี๋ยวท่านผู้ชม โน่หน่อยเขียนผิด34 90 91 92 93 94 01 02 03 04 12 13 14 23 24และ34 1 2 3 4 5 15คู่วินเด้อท่านผู้ชม15คู่วิน15คู่วินเต็ม ครบนะคะเนาะ เด่นเน้นเจาะหนูหน่อยเจาะฟันรูดศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด่นประจำวันมันชนศูนย์ มันชนศูนย์กับ3กับ9ชน3ตัวท่านผู้ชมชน3ตัว6คู่เด่นเน้นเจาะ01 02 03 04 93และ13นะคะ2คู่วัดใจ03 04เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นประจำวันกามาชนในสูตร3ตัวเด้อท่านผู้ชม903 903อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมนะคะ4รอบเน้นพิเศษปกติและ VIP มื้อนี้อยากให้หยุดก่อนเด้อท่านผู้ชมอยากให้หยุดก่อนนะคะ เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะอย่าว่าหนูหน่อยบบอกเด้อท่านผู้ชมเป็นสัญญาณแล้วนะคะเมื่อวานแตกทั้ง4รอบนะคะมื้อนี้ย่านหลุดเด้อท่านผู้ชม เอาต่อมาชุด3ตัวนะคะเนาะชุด3ตัว ให้เบิ่งพ่อเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมมากระจัดขัดกระพานบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าย้ำมื้อนี้หนูหน่อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องหยุดพักก่อนท่านผู้ชมหยุดพักก่อน สิเอาแต่เลขเด่นไปจับใส่กับตัวอื่นก็ได้ท่านผู้ชม9กับ0มีมาให้เห็นแน่นอน1ตัวนะคะถึงเลขจับคู่สิลุดเลขเด่น2ตัวลุดยากเด้อท่านผู้ชมเด่น9กับ0เอาเด่นประจำวันก็ได้ท่านผู้ชมเด่นประจำวัน903นะมันชนกันมันบ่เอาไปจับใส่กับตัวที่มันขาดไปก็ได้เด้อท่านผู้ชม หนูหน่อยกะย่านท่านผู้ชม เห็นเหล็กมันเขาดีบ่แม่นว่ามันสิเขา ปานนั้นเด้อท่านผู้ชมคันมันเขามือหนึ่ง2คู่2รอบจังสิไปได้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มันเข้า4รอบสุดปัดเลย มื้อนี้มันเลยเป็นตาย่านท่านผู้ชม เอาสำหรับถ่ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันนะคะเนาะแอดไลน์ สแกน QR code เด้อค่ะเด้อถ้าค้นหา ID Line บ่พ้อก็สแกน QR code ท่านผู้ชมหรือโทร 081 862 3581 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาจะงุ้มโมโนบำรุงสายตาเขาจะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ กาแฟกล่องละ 260 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท 2 หลอดส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ กาแฟ 2 กล่องส่งฟรีคือกันเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ